สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแนะนำ การทดลอง ขุดต้นไม้ ที่ขึ้นอยู่ตามรั้วบ้าน หรือ ตามชายชายบ้านชายปลวก นะ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่มีชื่อ อย่างทางเหนือเขาก็เรียกว่าต้นกาสะลอง บ้านเราก็เรียกต้นว่าต้นดอกปีบ ผมทดลอง ดึงต้นมันที่ฝังอยู่ในดิน ตามชายรั้วชายบ้าน มาทดลองปลูก ใส่กระถางดู งอกงามดีนะครับ เพื่อนท่านใดลองดูได้นะครับเนี่ยมันสวย ใบมันจะมีหยักๆน้อยๆ หากเพื่อนท่านใดอยากทดลองปลูก ก็ทดลองดูได้นะครับสวยงามดี ผมทดลองใส่กระถางดูแล้ว มันออกใบมาก็ดูสวยดี บางต้นก็ยังเหี่ยวเฉาอยู่เลย นะบางต้นก็ปลูกแล้วงามเลยนะครับ หากเพื่อนท่านใดสนใจที่มี ต้นพวกนี้ขึ้นอยู่ตามริมรั้วบ้าน ทดลองมาปลูกแบบผมได้ ผมก็ทดลองปลูกไปหมดแล้วครับ นะชอบทดลอง หากเพื่อนท่านใดชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ และ subscribe บ้างนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ